ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับครับช่องทางติดต่อในการซื้อประกัดนะครับก็ YouTube ช่อง A Betta Farm นะครับ ในรายการเปิดตู้วายขายปลากัดนะครับ Facebook A Betta Farm นะครับ ไลน์ at A Betta Farm นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้เข้า ไลน์ ได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด หก ครับ ยินดีต้อนรับครับ สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันต่อครับสวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระเครื่องที่อยู่กรุเดียวกันกับพระผงสุพรรณ ซึ่งเป็นพระที่อยู่ในชุดเบญจภาคี สำหรับพระองค์นี้ก็อยู่ในชุดเบญจภาคียอดขุนพลเนื้อชิน เช่นเดียวกันครับ นั่นคือพระมเหศวรนะครับ พระมเหศวรเนี่ยเป็นพระเครื่องที่ได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธลักษณะที่เด่นชัดเฉพาะตัว แล้วรูปแบบการสร้างก็สามารถแก้ปัญหาในเชิงช่างได้เป็นอย่างดี เนื่องจากข้อหนึ่งในพระเนื้อชินก็คือจะมีบริเวณมีการลานที่บริเวณคอ แต่การทำพระสวนนะครับ ที่เป็นลักษณะเศียรสวนกัน อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ นี่อยู่ข้างบน ทำให้พระเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งก็สามารถแก้ปัญหาการลานที่คอได้เป็นอย่างดี เมื่ออยู่ในชุดเบญจภาคียอดขุนพลเนี่ย พุทธคุณก็เป็นที่แน่นอนว่าจะต้อง สุดยอดในด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นพระเครื่องที่ ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มี มูลค่าในการเช่าหาสูง เดี๋ยวจะนำท่าน ชมนะครับว่า พุทธลักษณะเป็นอย่างไร แล้วเราจะดูว่าเก๊แท้ได้ตรงไหนบ้าง เชิญครับ ครับขอทำท่านชมพระมเหศวรนะครับ พระยอดขุนพลเนื้อชิน กลุ่มเดียวกันกับพระผงสุพรรณ นะครับ ซึ่งเป็นพระชุดเบญจภาคี พระมเหศวรเนี่ยนะครับ เป็นพระ ที่สร้างด้วยเนื้อชิน แก่ดีบุกนะครับ ถ้าเป็นแก่ดีบุกก็จะ ค่อนข้างแข็ง เรียกว่าชินแข็งนะครับ แต่ถ้าแก่ตะกัว ก็จะเป็นชินอ่อน พระที่แก่ดีบุกเนี่ยเมื่อ อายุมากขึ้น ก็จะมีการแตกระเบิด ซึ่งการแตกระเบิดเนี่ย ปริขึ้นมาจากเนื้อในพระ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งในการศึกษาพระว่าเก๊หรือแท้นะครับ สำหรับพระที่เป็น ชินอ่อน ก็จะมีลักษณะ เหนียวนะครับ สามารถบิดงอได้ ไม่แตกระเบิด แต่ก็จะมีไขขาว หรือสนิมแดงขึ้นคลุม นะครับ ก็ เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเหมือนกันว่า พระ นั้นเก๊แท้อย่างไร ครับ เดี๋ยวเรามาดู พระมเหศวร องค์นี้เป็น ชินเงินนะครับ พุทธลักษณะเป็นพระประทับนั่ง ปางมารวิชัย องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ฐานสูงนะครับ เป็นพิมพ์ หายากพิมพ์หนึ่ง ท่านลองสังเกตนะครับว่า ลักษณะเส้นสายของ พิมพ์พระเนี่ยจะงดงามชัดเจนนะครับ แล้วก็ลงตัว ลองดูขีด สามขีดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มีความ คมชัด อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งของ พระแท้นะครับ เท่าที่ ผมศึกษามาเนี่ย ถ้าพิมพ์ มีความคมชัดเนี่ย ก็มักจะ เป็นพระแท้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพระเก๊ก็จะเบลอๆนะครับ เนี่ยนะครับท่านจะเห็น ความคมชัด แต่การคมชัดเนี่ยไม่ใช่คมแบบคมกริบนะครับ เพราะว่า พระที่อายุหลายร้อยปีแล้วเป็นเนื้อชิน ที่อยู่ในกลุ่ม มีผ่านร้อนผ่านหนาวมา มีการแตกปริ มีการระเบิด ก็จะไม่ได้คมแบบ พระที่เพิ่งสร้างใหม่ๆ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่จะต้อง พิจารณาร่วมกันนะครับ สำหรับพระมเหศวรองค์นี้เนี่ยถือว่า มีความสมบูรณ์นะครับ ผิวเดิมๆ แล้วก็ มีการแตกปริน้อยมากนะครับ แต่ก็ มีร่องรอยที่เราจะเห็นได้ ครับ ท่านสังเกตนะครับ พระสวน นี้เป็น พระเศียร สวนลงอยู่ด้านล่างนะครับ พระเศียรอยู่ ด้านบน นี่คือที่มาของ ชื่อ พระสวนนะครับ ใน ช่วงต่อมาก็เรียกว่าพระมเหศวร การที่แก้ปัญหาก็คือว่า พระเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อชินก็มักจะลานในบริเวณ คอนะครับของ พระ แต่พอสร้างเป็นพระสวนนะครับ ก็จะหนาขึ้น ตรงนี้ก็จะแก้ปัญหาได้เลยนะครับ นะก็จะหนาขึ้นนะครับ ส่วนล่างนี้ก็หนาขึ้น เพราะฉะนั้น เรื่องพระหักในพระมเหศวรเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจาก แก้ปัญหาในเรื่องของการ แตกหักลานบริเวณคอไว้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น สุดยอดในเชิงช่าง นะครับ พุทธลักษณะ พระสวนเนี่ยก็ จะเป็นพระประทับนั่งนะครับ ปางมารวิชัย นะครับ ลักษณะพิมพ์ก็มีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายแบบพิมพ์ เพราะฉะนั้นจะต้อง ศึกษาให้รอบคอบ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งเป็น พิมพ์ใหญ่ ฐานสูงนะครับ ถือเป็นพิมพ์ หายากแล้วสภาพแบบนี้ก็ยิ่ง หายากขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับว่า ลักษณะเนื้อพระ เป็นอย่างไรมีข้อสังเกตตรงไหน นะครับว่า มีการระเบิดหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน การศึกษาพระเครื่องนะครับจะต้องดูให้ ละเอียดนอกจากพิมพ์ทรง ที่มีความ คมชัดงดงามมีศิลปะ ถูกต้องตามยุคสมัยแล้วเนี่ย เนื้อพระ ก็จะต้องมีความ เก่าตามอายุที่ควรจะเป็นด้วยนะครับอันนี้เป็น ข้อพิจารณาเก๊แท้ที่จะต้อง พิจารณาร่วมกันตลอดนะครับไม่ ไม่สามารถที่จะ แยก ดูเฉพาะพิมพ์หรือดูเฉพาะเนื้อได้ จะต้องพิจารณาร่วมกัน เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระมเหศวร เนื้อชินเงินนะครับกัน ครับ สำหรับ พระเนื้อชินนะครับ อายุหลายร้อยปีเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ กับผิวพระถ้าเป็นลักษณะเดิมๆก็คือ คราบกรุนะครับนี่ท่านจะเห็นคราบกรุ ปกคลุมอยู่ทั่วไปนะครับ ทั้งองค์พระเลยนะครับ คราบกรุนี่เกาะติดแน่นนะครับซอกลึกก็จะเห็น นะครับ เนี่ยความคมชัดของพิมพ์ นะครับ คมชัดงดงามลงตัว นะครับ ทีนี้พระ เนื้อชินเงินเนี่ยจะต้องมี นะครับ รอยระเบิดแตกปริที่เราสามารถ สังเกตเห็นได้นะครับในพระบางองค์ ซึ่งบางองค์ถ้า อยู่ในกรุนะครับแล้วก็ ไม่กระทบร้อนหนาวมากนักก็อาจจะไม่มีนะครับบางครั้งมี ผิวประหลอดด้วยซ้ำนะครับแต่เป็นประหลอดแห้งๆ แต่องค์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีรอยแตกปริที่ระเบิดจากด้านในตรงไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า มีการระเบิดของเนื้อพระจากด้านในแล้วก็มีคราบกรุ นะครับ ตรงนี้แยกนิดหน่อย นี่ก็เช่นกันนะครับ ผมไม่ได้ชี้นะครับแต่จะ จับไว้ที่กลางภาพนะครับ ลองสังเกตนะครับ ร่องรอยจะงดงามนะครับเป็นธรรมชาติ นะครับ ค่อยๆชม เนี่ยนะครับ เนื้อพระด้านนอกนะครับ หลุดล่อนออกไปแล้วก็ มีคราบกรุนะครับ เข้าไปฝังลึกในเนื้อพระ ซึ่งเราจะเห็น การแตกปริยุบยับย่นนะครับ เป็นธรรมชาติที่ลงตัว ลองดูอีกด้านหนึ่งนะครับ กับ พระเศียรองค์พระนิดหนึ่ง นะครับ คมความคมชัดของแม่พิมพ์ นะครับ รอยแตกปริ หลุดออกไปนะครับ เนื้อพระหลุดออกไปมีคราบกรุ อยู่ในร่องลึก ที่เห็นเป็นเม็ดตุ่มนะครับ ก็เหมือนจะ เป็นรอยที่เตรียมระเบิดจากด้านในนะครับ ก็เป็นผุดผุดขึ้นมานะครับ ตรงแขนนี่ชัดเจนเลย เนี่ยนะครับ นี่คือร่องรอยธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับ เนื้อพระกรุ เนื้อชินเงินที่อายุหลายร้อยปี อย่างเช่นพระมเหศวรองค์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการพิจารณาเก๊แท้เนี่ย จึงขึ้นอยู่กับ พิมพ์พระ ที่ มีความงดงามชัดเจน ถูกต้องตามยุคสมัย แล้วก็เนื้อพระนะครับที่ มีความ เก่าสมอายุนะครับ สองอย่างนี้จะต้อง สอดคล้องกันเป็นข้อพิจารณาร่วมกันนะครับ ในการที่จะ ตัดสินว่าพระองค์นั้นเก๊หรือแท้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำพระ ยอดขุนพลเนื้อชิน อีกองค์หนึ่งมาให้ท่านได้ชมนะครับ พระมเหศวร ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลกที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ